สงกรานต์ปีนี้คนไทยทำอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะ สำหรับมาตรการป้องกันโรค covid -19 แล้วก็การจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ 2565 นี้นะคะ ทำอะไรได้บ้าง มีข้อกำหนดอยู่ 4 อย่างดังนี้นะคะ ก็คือ อันที่ 1 อนุญาตให้เล่นน้ำและจัดกิจกรรมตามประเพณี อย่างเช่น รดน้ำดำหัว สรงน้ำพระ การแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น จัดขบวนแห่ มีการแสดงดนตรี โดยที่จะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการ covid free setting นะคะ ก็มีข้อกำหนดอยู่ให้ ประเมินตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็มีการกำกับอย่างเคร่งครัด แบบนี้จัดได้ค่ะ อันที่ 2 เป็นข้อห้ามนะคะ ห้ามปะแป้ง ห้ามปาร์ตี้โฟม ห้ามจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่จัดงานอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ อันที่ 3 นะคะก็คือจะต้องกำหนดช่องทางเข้าช่องทางออก แล้วก็จัดจุดคัดกรองและควบคุมความหนาแน่นในพื้นที่จัดงาน ไม่ให้หนาแน่นเกินไปต้องมีการเว้นระยะห่าง 1 ต่อ 4 ตารางเมตรนะคะ ที่ 4 นะคะ ระหว่างที่ร่วมงานจะต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา จะต้องพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็รักษาระยะห่างตลอดเวลาที่ร่วมงานเลยค่ะ มาตรการที่ 2 นะคะ ถ้าเป็นพื้นที่สาธารณะ ที่ไม่มีการควบคุมอย่างเช่นบนท้องถนน ห้ามเล่นสาดน้ำ ห้ามเล่นปะแป้ง และห้ามปาร์ตี้โฟมนะคะ มาตรการที่ 3 ก็คือกิจกรรมการรวมกลุ่มของคนในครอบครัว อย่างเช่นรดน้ำดำหัว การรับประทานอาหารร่วมกันทำได้ไหม มี 5 ข้อกำหนดดังนี้นะคะ อันที่ 1 ก็คือ สามารถจัดกิจกรรมในที่ที่มีการระบายอากาศได้ดี หรือว่าในที่โล่ง ไม่หนาแน่นหรือไม่คับแคบแออัดจนเกินไป อันที่ 2 ก็คือสวมหน้ากากตลอดเวลา งดกิจกรรมการสัมผัสใกล้ชิด การโอบกอดหรือว่าการปะแป้งก็ไม่ควรจะทำนะคะ แล้วก็ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันด้วยค่ะ ถ้วยจานชามช้อนจะต้องใช้ของใครของเรานะคะ อันที่ 3 ก็คือให้เลี่ยงการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มร่วมกันเป็นเวลานานๆค่ะ อันที่ 4 ก็คือผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนควรจะไปฉีดวัคซีนก่อน ที่จะร่วมกิจกรรมสังสรรค์และก็สัมผัสใกล้ชิดลูกหลานนะคะ อันที่ 5 อันนี้เป็นเกณฑ์ข้อห้ามนะคะ ผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ห้ามร่วมกิจกรรม จะต้องแยกตัวไปเป็นพิเศษเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ปฏิบัติได้ไหมคะ แต่อย่างน้อยปีนี้เราก็สามารถเล่นกิจกรรมสงกรานต์ได้นะคะ ก็ยินดีกับคนไทยทั่วประเทศนะคะ